จากจุดนี้นะครับ ระยะยิงลองกระสุนนะครับ ห้าสิบแปด เมตรนะครับ จากที่วัด ก็คือตรงนู้นนะครับ โน่นตรงเป้าโน่นนะครับ ไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ระยะห้าสิบแปดเมตร จะได้กลุ่มกระสุนประมาณไหน อันนี้ปืนแม่นนะครับ แต่คนยิงไม่แม่นครับผม ก็คืออันนี้ผมเอาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็เข้าหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ อันนี้เหรียญสองบาทครับหนึ่งนะครับสอง สามก็คือซ้อนรูนะครับ ตัวนี้ สองนัดนะครับ หนึ่ง สองนะครับ อันนี้เป็นที่คนยิงนะครับ อันนี้เหรียญ เหรียญ เหรียญสองบาทนะครับ อันนี้ก็สองนัดนะครับหนึ่ง สองนะครับ อันนี้เป็นที่คนยิงนะครับ เป็นที่คนเล็ง นะครับ อันนี้เหรียญห้าบาท อันนี้สามนัดนะครับ อันนี้เหรียญสิบบาทนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ใกล้ๆกันเลย นะครับ ประมาณนี้ครับผม